สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจมาฉายเดี่ยวอีกแล้วเข้าป่านะ สามีไปธุระใจก็เลยให้สามีมาส่งตรงป่านะ แล้วแกก็ไปต่อ มาวันนี้เราเข้าป่ามาดูเห็ดอีกแล้ว ว่าเราจะได้เห็ดอะไรออกไป แต่ป่านี้มาเอ่อใจมาเคยมาหนึ่งครั้งนะ ก็พอได้เก็บอยู่ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้ไหม แต่ว่าตอนนี้เนาะปีที่แล้วเนาะต้น ต้นสนน่ะ มันโค่นเยอะมากเลย มาจากพายุเข้าที่แล้วนะ เขาก็เลยตัด ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าดินเขาถูกรถมาเหยียบเนาะมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ แต่เราก็ไปดูกันว่าเราจะได้เห็ดอะไรไหมสามีบอกประมาณสองชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาเดินดูเห็ดกันว่าเราจะได้ไหมใจเจอเห็ดแล้วนี่สามดอกเลย แต่ดอกนี้น่าจะแก่แล้วนะ แล้วก็ดอกนี้ แต่ดอกนี้ยังอ่อนๆอยู่นะ นี่เราได้แล้วหนึ่งดอก เราก็จัดการตัดเลย นี่ก็น่าจะกินไม่ได้แล้วเพื่อนๆเอ๋ย เดี๋ยวดูก่อน ดูข้างล่างก่อน โอ้ยังแข็งอยู่ แต่ว่าต้องตัดตรงนี้ออกนะ เห็นปะวันนี้ใจเกียมถุงมาสองถุงเนาะ ใส่แยกกันเนาะ เห็ดแต่ละ อันนี้เห็ดผึ้งเก่าลักเนาะ ใจก็ใส่แยกต่างหากเอา แล้วก็เห็ดขอนสนเราใส่แยกอีกถุงนึง มันจะได้ไม่เลอะกันเนาะ เพราะเห็ดผึ้งเก่าลักมันจะมันจะเหนียวเหนียวเนาะ ยอดอวบๆเลย ขาอวบมาก แต่ใจจะไม่เอาไปลึกนะ ไม่เอาขาเยอะ เอาอ่อนๆ บางคนเขาก็ชอบกินขา แต่คนที่นี่เขาจะไม่ค่อยกินขาเนาะ เขาจะกินแต่ดอกมัน ตุ่มๆมัน มันจะอ่อนไง มันจะย่อยง่าย แต่ถ้าเอาแข็งๆ แต่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเราอะกลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกัน นี่เห็ดผึ้งเการัก เบลเลอร์เลย สีเดียวกับใบไม้เลยเห็นไหมเพื่อนๆหาหาได้ยากมาก ใจเจอมันแก่เยอะมากเลยนะใหญ่ๆแบบเนี้ยแต่แก่แล้วเนาะแต่อันนี้น่าจะยังได้อยู่เดี๋ยวใจลองเคาะดูนะ จะลองเคาะดูว่าจะเป็นยังไง แต่เห็นไหมฝนมันตกเนาะมันก็เลยเปียก ยังแน่นอยู่นะ กกยัง นู่นใจเจออีกแล้วหนึ่งดอก ดอกกำลังสวยเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่า ใครเห็นเหมือนใจไหมนี่ ยังอ่อนอยู่ นี่จัดการ หายากมากเลยนะดูเขาอยู่มาอยู่ใต้ ใต้พุ่มไม้เห็นไหม ต้องมุ่นเข้ามา อุ้ยแล้วก็ดอกน้อยอีกดอกหนึ่งเห็นไหม นี่ เราก็จัดการเลย อุ้ยแน่นตัวนี้หูขาเบลเลอร์เลยเพื่อนๆ ตัด อุ้ยยังอ่อน นี่ เห็นไหม ตัวนี้ยังอ่อนมากเลย กำลังโอเคเลยนี่อย่างนี้ โชะโชะ กรุบกรุบเลยอย่างเงี้ย เยอะนะป่าเนี้ยแต่ว่าเรามาช้าไง มันก็เลยบานหมดแล้ว ถ้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะโอเคเลย เพื่อนๆถ้าไม่เข้ามาตรงนี้นะเสียดายตายเลย ดูดอกนี้ ดอกเบลอเลย นี่ อุ้ย ตาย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  อุ้ย เห็นคนเดินเขาเขาเดินเข้ามาอยู่นะโอป้านะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว ใจคิดว่าวันเนี้ย ไม่มีคนมานะ แต่ก็มีอยู่นะ นี่โอ้ยเพื่อนเพื่อน ขา เพื่อนใจเจอเป็นป่าเลยนะแต่ว่า <laughs> ขอบอกมันกินไม่ได้เลยนี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกเจ็ดดอก แปดดอกที่นู่น เน่าหมดแล้วโอ้ยตายตายตายเสียดายจังเลยอ่ะ มีหลงเหลืออีกไหม โอ้ยนู่นก็บานแล้ว ตาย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  เสียดายจังเลย เรามาช้า แต่ดอกนี้ เขาตัดไปแล้วเห็นไหมโอป้าตัดไปแล้ว นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เน่าไปแล้ว ตายเรามาช้าเกินไป ไม่มีเวลามาเนาะ นี่ดูนี่เพื่อนๆโตดอกนี้นี่ ถ้าได้นะโอ้โห สามดอกกลับบ้านเลย อ๋อ ดอกนี้ เห็นไหม คู่กัน น่าเราเจออีกดอกนึงแล้ว อ่อนๆเลยเพื่อนๆลอดสายตา เขาไปได้ยังไง นี่ ใบไม้มันบังเนาะ สีมันจะคล้ายๆกับใบไม้ โอ้แล้วก็นู่นอีกดอกนึง เดี๋ยวเราไปเก็บ เราตัดอันนี้ก่อน นี่เห็นไหม อีกสองดอกแต่ไม่รู้ว่า จะกินได้หรือเปล่า อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง เห็นไหม นี่ดอกหนึ่ง สองดอกนะแต่ไม่รู้ว่า โอเคไหม เดี๋ยวใจต้องลองเคาะดูก่อน เห็นไหมเพื่อนๆสีเขาดู สีเดียวกับใบไม้เลยเลยมองจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้ดอกน้อยนะแต่ก็ยังอ่อนอยู่ นี่ เราต้องตัดขาออก ใจจะ ขามันไว้อย่างนี้เนาะเพื่อที่ว่าปีหน้าเขาจะได้ขึ้นอีก โอ้ยจะบ้าตายใจ ดูเพื่อนๆมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่า กินไม่ได้ค่ะ เน่าไปแล้ว ดู ดูดิ ไหมเพื่อนๆดอก โอ้โหอลังการงานสร้าง ดูดอกนี้ ดูกกเขาดิ อันนี้กำลังอ่อนๆเลย เวลาดอกเล็กๆเนาะจะอ่อนแต่ว่าดอกใหญ่ๆเจอดอกใหญ่ๆทีไรแก่แล้วทุกทีอันนี้ก็โอเคอยู่เก็บได้ เดี๋ยว เราเก็บกัน แล้วก็ตัดขา ตาต้องมองไปเรื่อยๆนะ เลาะหาไปเรื่อยๆ อ่า สามดอกนี้ยังพอได้อยู่ นี่ นี่ดอก แต่ที่เน่าๆนะเพื่อนๆดู ประมาณสิบกว่าดอก ใกล้ๆกันนะ เวลาเขาจะเกิดนะ เขาก็เกิดใกล้ๆกันอะ ดูดิ ขาวพรึบเลย ที่เป็นขาวๆนั่นน่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย แต่เขาเน่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ที่ยังไม่เน่า เติมพลังก่อนเพื่อนๆ หิวน้ำ เดินสองชั่วโมงแล้ว เราได้เห็ดประมาณสองกิโลเหมือนกัน เพราะเราก็ต้องพอแล้วเนาะ เพราะว่าเขาให้เก็บได้ไม่เกินสองกิโลต่อคนเนาะที่นี่ เดี๋ยวมีกล้วยมาด้วย เดี๋ยวเรากินกล้วย มีกล้วยหอมมาด้วย เรามากินกล้วยกันดีกว่า สีเห็ดออกเปื้อนถุงเต็มเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซักได้ ใจวันนี้ใจก็เก็บเห็ดพอแล้ววันนี้เราได้เห็ดประมาณสองกิโลเนาะ ใจแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าจะกินเห็ดชนิดไหนให้เข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนเนาะ ก่อนกินก่อนเก็บเนาะ ด้วยความห่วงใยจากใจนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย